ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ว่ารีวิวเซเว่นนั่นเองนะคะ
ก็ปาล์มเนี่ยจะพยายามทำพวกรีวิวเซเว่นให้บ่อยๆขึ้น เพราะว่าคือตอนแรกอะก็จะซื้อของในเซเว่นแล้วก็มาทำรีวิวแหละ แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นอยู่ในรีวิวจ้า ทีนี้เราก็เลยเฮ้ย จริงๆมันควรจะแยก category ให้ถูกต้องอะเนาะ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวของที่ซื้อในเซเว่นได้นะคะ
สิ่งที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ปิ๊ง อันนี้ก็คือ บี บี ครีมนะคะจาก bk เป็น Acne บี บี Cream นะคะ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้า บี บี ครีมของ bk นะคะ เขาก็บอกคุณสมบัติของตัวเองว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกป้องแสงแดดจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วยนะคะ นำเข้าจากอเมริกาไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะคะ ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้รอยคล้ำหรือว่ารอยสิวเนี่ยจางลงนะคะ คือตัวนี้นะเป็นทั้ง บี บี ครีม แล้วก็เป็นทั้งบำรุงด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ปาล์มเป็นสิวค่อนข้างเยอะนะคะ คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะต้องขึ้นสิวสักเม็ดหรือสองเม็ดอะไรเงี้ย คือไม่เข้าใจช่วงนี้ทำไมสิวเยอะสิวบุกก็ยังต้องรักษาต่อไป แล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เราใช้อะไรที่อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น บี บีครีมกันแดดหรือว่าครีมบำรุงอะอะไรที่ช่วยเรื่องรอยสิวหรือว่าสิวที่มันจะไม่ขึ้นใหม่อะเราใช้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวอันนี้กัน ซึ่งคือเขาจะมีแค่เบอร์เดียวนะคะ ไม่มีแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรเงี้ย มีสีเดียว ซึ่งน่าจะเข้าได้ทุกๆสีผิวนะ ตอนนี้เขาก็จะเคลมแรงมากเลยนะว่าแบบว่าล็อกผิวสวยลดปัญหาผิวแล้วก็ปกปิดคุมมันด้วยนะคะ ซึ่งหน้าของนุ้งปาล์มตอนนี้ก็จะมีรอยสิวที่ยังเก่าๆอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะหายได้ไหม แล้วก็จะพยายามแล้วก็แบบรอยสิวเนี่ยเก่าๆแล้วช่วงเนี้ยจะขึ้นบ่อย คือปาล์มจะเป็นคนที่ขึ้นสิวช่วงคางซะบ่อยเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิวสิวใหม่ๆเลยอะซึ่งแบบเพิ่งขึ้นมาแล้วก็แล้วก็อืมเซ็งมากเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาใช้กันนะว่าจะเป็นยังไง ก็ปาดลงไปที่หน้าเลยนะคะ ซึ่งสีมีความเหลืองดีมากๆเลยนะคะ คือเท่าที่ลองแบบในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ ลองแล้วจนแบบมันฟีบเลยเห็นปะอันนี้มันมีขนาดลืมบอกเลย ขนาดสี่กรัมราคาไม่ สี่สิบเก้า บาทก็ สามสิบเก้า บาทจำราคาไม่ได้นะคะ วันนี้จะขอใช้เป็นแปรงก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือแปรงของ อี แอล เอฟ นะคะ เพราะว่า มันจะได้ความ แน่นนะคะ แปรงอาจจะมีความ แน่นมากกว่าพวกฟองน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆถ้าเกิดใครถนัดใช้มือก็เอาเลย แต่ว่าปาเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้มือ มันขี้เกียจล้างนั่นเอง สีดีอ่ะ ความรู้สึกว่าสีมันเหลืองแล้วมันก็พอเหมาะกับปาล์มอ่ะ สีสีดีมาก แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ มีความปกปิดที่กำลังดีนะคะ พวกรอยแดงรอยสิวอะไรตรงคางเนี่ยถือว่าหายไปเยอะเลย แต่ว่าก็จะมีรอยสิวใหญ่ๆตรงเนี้ย ซึ่งมันก็ด้วยความที่มันนูนอ่ะ เออ มันก็เลยเหมือนไม่ไม่สามารถปกปิดได้ขนาดนั้น ปาล์มรู้สึกว่าหลังจากใช้เนี่ยกลิ่นของ BK Acne บี บี เนี้ยมันเหมือนกลิ่นเมนทอส <laughs> รู้สึกเหมือนเราไหมนะคะ คือนี่ก็คือลงไปทั่วหน้าแล้วโดยใช้กับแปรงนะคะ แปรงมันก็จะได้ความความแน่นขึ้น การปกปิดที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ายังจะมีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย เราปั๊มก็เลยจะใช้เพิ่มอีกรอบนึง ซึ่งเนื้อค่อนข้างบางเบานะ ไม่ได้แบบว่าหนักใดๆนะคะ อันนี้ก็คือลงทั้งหน้ารอบที่สองโดยใช้แบบว่าเฉพาะจงเฉพาะจุดอะไรเงี้ย เฮ้ยหน้าเนียนมากแล้วก็สีดีมาก ชอบมากเลย จริงๆอ่ะชอบอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ เพราะว่าลองใช้แล้ว happy มากเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็มีการปกปิดคุมมันที่ค่อนข้างโอเคสำหรับผิวปาล์มนะคะ แล้วปาล์มก็จะใช้แป้งนะคะที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยในการเซตเขานะคะ ซึ่งแป้งวันนี้จะเป็นแป้งของ Polly นะคะ ซึ่ง อะไรคะฮิตแพนแล้วจ้า นางคุมมันกันน้ำกันเหงื่อดีดีจริงๆนะ ลงแป้ง บี บีครีมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปามจะไปแต่งหน้าให้เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือ finish look นะคะ ที่ปามแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้ BK Acne อันนี้นะคะ บี บีครีมที่แต่งหน้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าในช่วงช่วงนี้คือใช้เกือบทุกวันเลย เพราะว่าหนึ่งเลยมันบางเบาค่ะ สองคือมันมีการปกปิดที่ที่ดีอ่ะ ปกปิดดีเลยนะคะสำหรับหน้าปาล์มที่มันไม่ได้มีรอยสิวเยอะนะคะ มีรอยสิวแบบอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะว่าประมาณนึงไม่ได้เยอะมาก คือปาล์มก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีรอยสิวเยอะมากๆ เช่นแบบหลุมสิวแบบหลุมสิวเลย หรือว่าสิวแบบเต็มหน้ามันจะช่วยขนาดนั้นไหม แต่ปาล์มมองว่ามันไม่ช่วยขนาดนั้น มันช่วยได้ได้บ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสิวขนาดนั้นไปหาแบบ foundation ที่มันแบบ full coverage น่าจะง่ายกว่า แต่ถ้าใครเป็นสิวแบบน้อยๆ แบบไม่เยอะมากเหมือนปาล์มก็ใช้ได้ค่ะ ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวปาล์มที่ได้ลองแบบหลายวันคือแบบลองตลอดเลยช่วงนี้ที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นสิวนะคะ ก็คือแบบว่าปกปิดดีคุมมันก็โอเคนะคะ สบายหน้าแล้วก็โทนสีเนี่ยเหมาะสำหรับคนไทยมาก เพราะว่าเป็นโทนเหลืองนะคะ ไม่มีแบบ undertone แบบชมพูเลย แล้วก็สบายหน้าคือดีอะแล้วก็ราคาถูกนะคะ สี่กรัมในราคา สี่สิบเก้า บาทปาล์มว่าค่อนข้างโอเคนะ ก็ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากมายนะคะ เขาน่าจะมีเป็นเป็นหลอดไหม อันนี้ปาล์มไม่แน่ใจ แต่ถ้ามีเป็นหลอดก็แนะนำซื้อเป็นหลอดดีกว่า แต่แบบซองเนี่ยมันก็คุ้ม มันเหมาะสำหรับพกพาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ แล้วอย่างตัวปาล์มเป็นคนที่ไม่ชอบพวกรองพื้นขวด ชอบเป็นแบบรองพื้นซอง เพราะว่าใช้งานง่าย ปาล์มก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายดีนะคะ ส่วนเรื่องว่ามันช่วย งดยับยั้งการเกิดสิวใหม่หรือไม่อะไรยังไงเนี่ยมันก็ต้องลองไปไปในระยะที่ยาวนานเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ขนาดนั้นไหมแต่ถือว่าค่อนข้างโอเคไม่แพ้แล้วก็หลังจากล้างหน้าก็มีไม่มีอาการที่จะทำให้ก่อเกิดสิวขึ้นมาใหม่นะคะก็ถือว่าค่อนข้างทำดีนะคะโอเคค่ะวันนี้ปอมต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็หาดูกันนะคะตาม
คะ
เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไปเลยแถวแถวบ้านคุณทุกคนเนี่ยน่าจะมีนะคะวันนี้ปอมลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย